สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ โอ้โห มาดูทีมงาน เอ่อ จะเรียกว่าอะไรดีอะ ฝั่งหนึ่งนี่ทีมงาน ติดตั้งเสาไฟนะครับ ติดตั้งเสาไฟส่องสว่างข้างทาง เรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ทีมงานการไฟฟ้าครับ
ขายทุกอย่างนะพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีสติกเกอร์ติดรถมาบ้างไหมนี่
วุ้น สติกเกอร์เหลือไหม
ขอขอ
มาเอามาเอา
ครับผมผมครับ
ฝั่งนี้เขาเรียกหน่วยอะไรพี่ ฟังเจ้าเขาเอิ้นหน่วยหยัง
ได้ครับ
นี่แหละของเจ้าเฮ็ดเนี่ย
อันนี้ ไฟครับ
หน่วยหน่วยติดตั้งเสาไฟ
ติดตั้งติดตั้งเสาไฟ
อันนี้หน่วยปีนเสาไฟ
อันนี้อันนี้เพิ่นเฮ็ดไอ้ ไฟฟ้า
บ่
ไฟฟ้าเมนเลย
คนละส่วนแม่นบ่
ครับผมอันนี้เป็น้เสาไฟทางซื่อ
โอ แต่ว่ามา มาปะทะกันบางนี้ซื้อ
ขอบคุณครับ
อ๋อเหมือนกัน
ติดตามมาแต่โดนแล้วล่ะ
เดี๋ยวทายได้บ่ของเจ้าทายได้บ่
ครับ ถ่ายได้ถ่ายได้ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมือตั้งเสายังมาถ่ายก็ได้
ขั้นหนึ่งนี่ยางขุดแม่นบ่ขั้นขั้นหน่อยแม่นบ่
คันคันหนึ่งยางขุดคันหนึ่งไอ้
ของเจ้านี่ยกยกอันนั้นว่าง
ลงลงลงตอมอครับ
แล้วก็มีขั้นน้ำข้นยางถม
อันนั้นกบหลุม ย่านในฝนตกใส่แล้วมัน
อ๋อ
มันสิเอียนไปทั่ว
ครับ
ไปละเดี๋ยวผมไปก่อน
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆ
หน่วยงานไฟฟ้าทางหลวง ฝั่งนี้การไฟฟ้า โอ้ปีนขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นกระเช้าไปแล้วครับ งะไอ้นี่เขาเรียกทำอะไรพี่
นี่ใส่ต่อเบรกครับกด shutdown
ต่ออะไรนะ
กด shutdown ครับ เขา ดับไฟแล้วเขาเชื่อม shutdown ไว้ ใส่แรงดูด
อ๋อ
ต่อ shutdown ให้มันลงดิน
สายกาว
ใส่กาวครับ แล้วก็จะต่อเบรก
ฝั่งนี้ครับ รถขุดจิ๋วครับคูโบต้า รถขุดจิ๋วนี่ทำหน้าที่สองคันคันหนึ่งขุด นะครับเดินขุดหลุมก่อนเลย แล้วก็มีรถ อ่า รถเคนนะครับ วิ่งตามหลัง คอยยกตอหม้อวาง แล้วก็คันสุดท้ายเนี่ย วิ่งกบ เดินตามนะครับขุดดินกบ แต่ฝั่งนู้นครับ หน่วยการการไฟฟ้านี่เล่นของสูงครับ ปีนเสาขึ้นไปแล้ว ต่อสายกาว ภาษาบ้านๆนะครับ เอาภาษาที่เราเข้าใจแล้วกัน ก็คือต่อสายกาวให้มันลงดินครับ ทีมงานมืออาชีพ อ้าวอ้าว อ้าวโชว์ภาพกีฬามันๆซะแล้ว โดนขุดจิ๋ว <laughs> ระวังนะระวังนะ <laughs> เกือบไปครับ จะเดินหลบรถกระบะ โอ้โหนี่เกือบไป <laughs> นี่ครับ เกือบไปอ่ะ เอาให้เราแล้ว พ่อมาบุนี่ นี่ครับรถเฮียบ ให้เช่า รถรับจ้างทั่วไป เบอร์โทรนี่เลย ขวัญพยัคฆ์อยู่พยัคฆ์ครับพวกพิสัยป่ะพี่
ครับ
ทั้งหมดเลยป่ะ
พอครับผมอยู่ใช้ส่งหน้าโพครับ
อ๋อพวกพี่อยู่
หน้าโพ
นาโพ ตอนนี้เราอยู่ถนนหน้าองค์การบริหารส่วนตำบล หัวฝายครับอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ข้างหน้าก็เป็นบ้านป่ามันครับ ขับเอียงๆแบบนี้ปวดคอบ้างไหมเนี่ย
ก็มีบ้างครับ
<laughs> เรียบร้อย เสาตัวนี้ครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น ไฟส่องสว่าง นะครับไฟส่องสว่างก็จะมาติดตั้งตรงนี้แหละ เสาไฟ กลับไปดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แหมเมื่อกี้มาอยู่ ที่เดียวกันพอดี ลงมาอุปกรณ์ครับกลับขึ้นไปใหม่ ใครใครควบคุมกระเช้าเนี่ยพี่ ใครควบคุมกระเช้าตัวนี้
ก็มีตั้ง ตั้งอยู่
ไม่ใช่เวลาขึ้นเวลาลงนี่นะคนที่อยู่ข้างบนบอก
อ๋อครับข้างบน
อ๋อ ควบคุมข้างบนโดยอัตโนมัติเลย คนที่ขึ้นไปนะครับเป็นคนควบคุมกระเช้าตัวเอง ซ้ายขวาขึ้นลง คือผมจอดรถอยู่ตรงนี้แต่ก่อนอยู่แล้วนะครับมาถ่ายที่ รถไถติดลมอยู่ตรงนี้ ขาออกมามาเจอพอดี ปีนขึ้นไปแล้วครับเดี๋ยวซูมดูก่อนครับทำยังไง ข้างบนนี้จะมีสี่สายครับ ที่มองเห็นใหญ่ๆนี้สามสาย แล้วก็สายเล็กๆตรงกลางอีกหนึ่งสาย เอาอุปกรณ์ขึ้นไปต่อแล้วครับ ต่อสายกาวลงดินว่าอย่างนั้นนะครับ สูงเลย อยู่ปลายเสาไฟฟ้านู่นแหละครับ ท่านที่กลัวความสูงนี่ขาสั่นแน่นอนล่ะ ดูพี่ๆทีมงานการไฟฟ้านี่มีความชำนาญมากเลยครับ ลงมาเอาอะไรครับ นี่ครับอุปกรณ์ อุปกรณ์การไฟฟ้า การไฟฟ้าจากอำเภอสตึกครับ ขึ้นไปอีกแล้วครับ อ้าวโอเคครับ เป็นกำลังใจให้ทุกทีมงานครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ